คุณครูก็จะใช้ไฟที่อุณหภูมินะคะเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบองศา
ใช่ค่ะอย่าไปใช้กับเตาอบนะคะเพราะเตาอบเนี่ยเขาจะมีอุณหภูมิที่สูงนะคะ
อ๋อหม้ออบลมร้อนได้ไหมคะครูอย่างนี้
หม้ออบลมร้อนมันก็ได้ได้แต่เออ เราก็ต้องคอยระวังเนาะ
อ๋อ
อบอบได้ค่ะ
อ่าอ่าถ้าเอ่อถ้าไม่มีเตาอบจริงๆนะคะเอ่อเขาเรียกว่าเตาอบอะไรนะคะตู้อบ
อันนี้ก็เรียกว่าตู้อบแห้งอะค่ะ
อ่าตู้อบแห้งนะคะหรือว่าอ่าตู้ตู้อบแห้งนะคะถ้าไม่มีนะคะก็สามารถอบในเตาอบลมร้อนแต่อุณหภูมิน้อยๆใช่ไหมคะอบไปเรื่อยๆ
ต้องไม่เกินเจ็ดสิบค่ะ
ไม่เกินเจ็ดสิบองศานะคะเป็นเวลา
นะคะ เราใช้อุณหภูมินะคะไม่เกินเจ็ดสิบองศาแล้วก็การอบนี้นะคะเราก็ใช้เวลานะคะสี่ชั่วโมงนะคะแล้วก็พัก
อือฮึ
นะคะ
ค่ะ
พักเสร็จแล้วก็มาอบใหม่
อ๋อ
นะคะ
อบใหม่ก็คืออบ
โดยการกลับ กับถาดนะคะที่เราอบอะค่ะ
อ๋อก็คือพลิกกลับของเอ่อ
จากจากอยู่ข้างในก็มากลายเป็นอยู่ข้างนอก
อ๋อเอากลับถาดสลับถาดเหมือนสลับถาดเวลาอบขนมเพื่อให้ความร้อนแล้วก็อุณหภูมิได้ได้เข้าไปอย่างทั่วถึงว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้อง ได้ ได้ ใช่ค่ะแล้วเราก็เเราก็เช็คดูว่ากล้วยของเราเนี่ยค่ะเขามีความหนึบแล้วหรือยังเขาแห้งไหม
อื มค่ะ
นะคะ
ความหนึบนี่แล้วแต่ชอบเลยได้ไหมคะครูคือหนูชอบแบบนิดๆอะค่ะอบแบบให้มันหนึบนิดๆไม่ชอบแบบแห้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แข็งนะเนาะฟันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ใช่ไหมคะครู
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะได้
อ๋อเตาอบอันนี้ที่ร้านเราก็มีจำหน่ายนะคะถ้าเป็นเอ่อรุ่นเล็กนะคะมันก็จะอบได้สี่สี่ชั้นนะคะสี่ถาด
แต่วันนี้ที่อ่าวันนี้คุณครูใช้
แต่ว่าที่คุณครูนั่นก็คือจะเป็นเตาอบกี่ชั้นนะคะคุณครูอันนี้เหมือนกับเป็นอุตสาหกรรมได้
อันนี้เป็นอุตสาหกรรมใช่ค่ะยี่สิบสองค่ะ
ค่ะอันนั้นคือยี่สิบสองเป็นตู้ตู้เหล็กอะนะคะเอ่อเป็นสแตนเลสนะคะแต่อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราทำอาจจะเราจะซื้อไว้ในครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำทำทานกันในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆก็โอเคนะคะคุณครูค่ะเอากล้วยมาเรียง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 หรือว่าเราจะทำอลัวอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้ทำแบบ
สแตนเลสใช่ค่ะใช่
เป็นอุตสาหกรรมหรือว่าเราทำขายเราอาจจะทำเองแจกเพื่อนบ้าน
ใช่ค่ะ
เวลากล้วยเราปลูกกล้วยไว้ที่บ้านมันอาจจะสุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหลือจากแจกกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหลือจาก
ใช่ ขออนุญาตยืนนะคะ
ใช่เหลือจากกล้วยบวชชีแล้วเราก็เบื่อเหมือนกันเนาะครูบางทีแบบใช่ป่ะคะแล้วก็กระทงกะทิอีกอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ถนัด ใช่ ใช่ค่ะ นะคะ
ก็สามารถซื้อตู้อบอันนี้ได้นะคะสนใจติดต่อนะคะ add ไลน์นะคะทักโบเล่มาได้นะคะเอ่อมีเครื่องหมาย at นำหน้าแล้วก็ P R O D P U N P U N นะคะ แอดโปรดปันปันนะคะหรือว่า ขี้เกียจ add ไลน์หรือว่าอะไรยังไงก็โทรมาปรึกษาโทรมาสอบถามได้นะคะในส่วนของตู้อบถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจเป็นแบบอุตสาหกรรมยี่สิบเท่าไหร่ชั้นนะคะคุณครู
ยี่สิบสองชั้น
ยี่สิบสองชั้นก็ทักแชทมาได้นะคะเราก็ทางร้านเราก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ศูนย์เก้าห้าเก้าหนึ่งสี่เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ ศูนย์เก้าห้าเก้าหนึ่งสี่เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง ช้าๆชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์เก้าห้าเก้าหนึ่งสี่เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ at sign มีเครื่องหมาย at sign ข้างหน้า P R O D P U N P U N นะคะ แอดโปรดปันปันเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทักทักโอเล่มาได้เลยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ก็จะมี
วันนี้จ้ะ
เรื่องของเตา
ใช่ค่ะ
ด้วยค่ะ อ่าครูก็ฝานไปเรื่อยๆเลยค่ะ
นะคะอุปกรณ์ อุปกรณ์ไม่ไม่ไม่เยอะนะคะในการทำนะคะ
มันไม่เยอะจริงๆคือกล้วยมากๆเลยค่ะ มีแต่กล้วยมาจริงๆค่ะกล้วยกับมีด
สมชื่อค่ะ
อ่ากล้วยกับมีด
ค่ะ แล้วก็ต้องให้คมนิดนึงนะคะเพราะว่าเวลาที่เราหั่นนะคะนะคะเขาจะได้เสมอกัน
อืม
นะคะ คือไม่เป็นหยัก
ไม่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 ย่นไม่ยู่ไม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะครู
ไม่ใช่ค่ะถูกต้อง
จะได้รีบเอ่อสวยๆเนาะเอออันนี้ก็อีกดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ พอเราเราทำกล้วยหนึบเราเอาไปแจกใครก็อุ้ยดูดีอ่ะใช่ไหม
ได้ค่ะได้
เนาะเอาไปแจกเพื่อนเอาไปแจกเอ่อคนรู้จักกันอะไรเงี้ยนะ
คือสามารถทานได้ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่
อืม
นะคะอ่า
แล้วคุณค่าทางอาหารก็ไม่ไม่ไม่เสียไปอะนะคะถูกไหมคะครูอย่างนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ
ยังคงเป็นกล้วยเหมือนเดิม
ใช่ใช่
กล้วยกล้วยจริงๆค่ะ
คือเป็นการถนอมอาหารนะคะ นะคะแล้วก็ คือจะแจ้งข่าวนิดนึงเมื่อวานนี้คุณครูไลฟ์สดใช่ไหมคะเอ่อขนมปุยฝ้ายนะคะวันนี้ออเดอร์ก็เข้ามาแล้วค่ะ
ค่ะค่ะ อ่ามีมีลูกค้าสนใจและทักมาว่าอ่าขอเป็นขนมกี่กี่ชิ้นนะคะครู สั่งสั่งกี่ชิ้นเลย
ก็ เอ่อ
หลายชิ้นไหมคะ
ทั้งหมด สี่สิบชิ้นแล้วค่ะ
สี่สิบชิ้นแล้วขอโทษนะคะโอเล่ยังทำไม่เป็นค่ะอันนี้ความเป็นจริง ก็เรียนพร้อมๆกับ คุณผู้ชมนะคะแต่ก็ไปตกปากรับคำแล้วอะค่ะว่าอืมเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็คือวันอาทิตย์โอเล่จะทำวันอาทิตย์แล้วก็บอกว่า ทำวันอาทิตย์ตอนเย็นๆแล้วก็เช้าวันจันทร์